สำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่สามของเราแล้วนะครับสำหรับ ในส่วนของการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในส่วนของ การประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะครับ สำหรับสื่อดีๆนะครับที่ครูเอามาใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนของพวกเรานี้ก็คือเป็นสื่อที่ ได้มาจากนะครับสำนักพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพว สำหรับในหน่วยการเรียนรู้นี้นักเรียนก็จะได้ พูดถึงนะครับในส่วนของตัวชี้วัดหรือจะต้องเข้าใจในตัวชี้วัดทั้งหมด ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามนะครับข้อที่สามก็จะเป็นในส่วนของการที่ มีในเรื่องของการใช้พลังงานนะครับประหยัดพลังงานและ รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ใน ประเทศของเราด้วยนะครับอันนี้ก็คือตัวชี้วัดที่เราจะมี ทีนี้ ครูมีคำถามนะครับ นักเรียนคิดว่าบรรจุภัณฑ์คืออะไร นักเรียนได้ยินคำนี้มา เยอะพอสมควรแต่ครูถามว่านักเรียน รู้ไหมว่า บรรจุภัณฑ์คืออะไร ให้เวลา คิด สิบวินาที ก็คือวัตถุหรือวัสดุ ที่ใช้ ใส่ ห่อ หุ้ม สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ ที่ต้องการการปกป้องหรือให้ความปกป้องกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ อยู่ภายใน ให้มีความปลอดภัย สะดวกต่อการใช้งานขนส่งหรือจำหน่าย นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบรรจุภัณฑ์ เพราะนั้นคืออะไรก็แล้วแต่ที่เอามาสำหรับการห่อหุ้ม นะครับ สิ่งของ วัตถุ วัสดุอะไรพวกนี้ ก็ถือว่าเป็นบรรจุภัณฑ์นะครับแต่ว่าในส่วนของการเรียนรู้ของเราเราจะพูดถึงในส่วนของ บรรจุภัณฑ์ที่มาจากวัสดุธรรมชาติอ่า นักเรียนต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ใน หลาย ส่วนที่เอามาทำ นะครับก็คือที่ไปที่มาของบรรจุภัณฑ์ ดังนั้นก็คือแต่ว่าในในหน่วยการเรียนรู้ของเราเนี่ยเราจะพูดถึง เฉพาะ ครับในส่วนของ สิ่งที่ เป็นธรรมชาติ ครับ จากโจทย์ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ นะเนื่องจากสถานการณ์อย่างนี้ก็คือ ครูก็คงจะให้พวกเรา ปฏิบัติเองที่บ้านนะครับแล้วถ่าย ภาพผลงานที่นักเรียนทำนี่คือโจทย์ในหน่วยการเรียนรู้ของเราใน หน่วยนี้เลยนะครับในระยะเวลาที่เรา มี นักเรียนก็จะต้องประดิษฐ์นะครับบรรจุ เหล่านี้ขึ้นมา ยกตัวอย่างอันนี้ก็คือบรรจุภัณฑ์ที่มาจากกระดาษ ที่เป็นกระดาษ นะครับในรูปแบบต่างๆนะถามว่าทำไมต้องเป็นกระดาษ นะครับกระดาษก็คือเนื่องจากว่าสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ในระยะเวลาที่สั้น แต่ถ้าสมมุตินักเรียน ใช้วัสดุอย่างอื่น ก็จะทำให้การย่อยสลาย นะครับ ทำได้ช้าลง แล้วมีผลต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ทีนี้คำถามนะครับครูมีคำถามไว้ให้พวกเราไป คิดว่า กระดาษ เป็น บรรจุภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติหรือไม่ อันนี้คือครูยังไม่ให้ไม่ยังไม่ไม่ให้พวกเราตอบ และครูก็ยังไม่ตอบกับพวกเรา ทีนี้มาดูผังสาระการเรียนรู้ของพวกเรานะครับ สิ่งแรกเรารู้ไปแล้วนะครับความรู้เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์บรรจุภัณฑ์คืออะไรเมื่อกี้ นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เอามาใส่มาห่อมาหุ้ม นะครับอ่ะ ก็จะ เรียกว่าบรรจุ บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ ก็ประกอบด้วยวัสดุที่ใช้ทำบรรจุภัณฑ์จาก วัสดุธรรมชาติการออกแบบบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะครับแล้วก็ตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ จากวัสดุธรรมชาติอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้นะครับ ตัวอย่างของบรรจุภัณฑ์ ตัวอย่างของบรรจุภัณฑ์ ใบตองห่อขนม ถุงผ้าฉลอม กับตะกร้าใส่ของ บรรจุภัณฑ์กระดาษ บรรจุภัณฑ์ โลหะ อันนี้คือตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ ก็จะรวมกันทั้งที่มาจากธรรมชาติและ ไม่มาจากธรรมชาติ บรรจุภัณฑ์โลหะก็คือจะไม่ใช่มาจากธรรมชาตินะครับ ทีนี้นะครับ หน้าที่ของบรรจุภัณฑ์นะครับ หน้าที่ของบรรจุ ก่อนที่จะไปพูดถึงหน้าที่นักเรียนสังเกตนะครับในสัญลักษณ์สัญลักษณ์ที่จะมากับบรรจุภัณฑ์หรือเขาเรียกว่าฉลากที่ติดมานะครับ ในส่วน ทั้งหมดคือสี่ส่วนเนี้ย ก็จะ บอก ในลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับยกตัวอย่างเช่น หมายเลขห้าก็คือประหยัดเรื่องพลังงาน สีเขียวก็คืออะไรครับก็คือ ลดโลกร้อนนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ลูกศรสีเขียว ก็จะเป็นการนำกลับมาใช้ใหม่ นะครับ ส่วน อีกตัวหนึ่ง thinking think green ก็คือเป็นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม นะครับ ทีนี้หน้าที่นะครับของบรรจุภัณฑ์ก็คือปกป้องคุ้มครองสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ อันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองอำนวยความสะดวกต่อการขนส่งการเคลื่อนย้าย หรือการเก็บรักษา ข้อที่สามให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นะครับ ในข้อนี้ทำไมบรรจุภัณฑ์ถึงจะต้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์นักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราบรรจุ สินค้าที่ถูกบรรจุอยู่ข้างใน เราจะไม่รู้เลยว่า เป็นยังไงแต่ในบรรจุภัณฑ์เขาจะมีข้อความถูกไหมครับคือมีสัญลักษณ์หรือมีอะไรต่างๆนานาที่จะบอกถึงว่าสิ่งที่อยู่ภายในนั้น มีอะไรหรือมีสรรพคุณยังไงนะครับ ต่อมาข้อที่สี่ส่งเสริมการขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ นะครับ บางทีของที่อยู่ข้างในอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรคือไม่ได้ ดูมีราคามากเท่าไหร่แต่พอนักเรียนเห็นสิ่งที่เป็นบรรจุภัณฑ์ที่เขาใส่มา นักเรียนมีความรู้สึกยังไง มีความรู้สึก อยากซื้อใช่ไหมพออยากซื้อแล้วปุ๊บเนี่ยแหละก็คือประโยชน์ของบรรจุภัณฑ์ก็คือจะส่งเสริมเรื่องการขายนะครับ ต่อมา มูลค่าของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ คืออย่างที่บอก คือพอทำบรรจุภัณฑ์มาดี นะครับ ก็เพิ่ม มูลค่า ถ้าเราสังเกตว่าเวลาเราไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ถ้าเขา ใส่ อะไรก็ก็ได้ให้เรานะครับก็คือที่มันดูว่าไม่ถูกตาต้องใจเราสักเท่าไหร่ ราคาก็เป็นยังไงครับก็ราคาก็ถูกแต่ถ้าสมมติเขาเปลี่ยนสมมติน้ำนะครับนักเรียนเคยสังเกตเห็นไหมว่าคือเวลางานวัดงานอะไรที่เรา ที่เราไปเดินเนี่ย มันจะมีร้านขายน้ำถ้าใส่ถุงพลาสติก ก็ธรรมดาไงก็คือขายแค่ ถุงละสิบหรือสิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทแต่พอเขามี ไม้ไผ่ นะครับอันนี้ก็คือประสบการณ์ที่ครูมีไม้ไผ่ที่ตัด เป็นเป็นท่อน มา หรือไม่งั้นก็ มี ดินเผานะครับมีเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นรูปการ์ตูนเป็นอะไรต่างๆนะ เอามาใส่แทน จากที่ ขายแค่ สิบห้า ยี่สิบบาทก็ขายเป็นสามสิบ สี่สิบบาท อันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่า ต่อมาก็คือรณรงค์ในเรื่องต่างๆนะครับรณรงค์ในเรื่องต่างๆ ทีนี้นะครับในส่วนของบรรจุภัณฑ์ นะครับจากวัสดุธรรมชาตินี่ก็คือเป็นบรรจุภัณฑ์นะครับจากวัสดุธรรมชาติเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบและประดิษฐ์มาเพื่อวัตถุประสงค์ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ช่วยลดปริมาณขยะ และย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินี่ก็คือ บรรจุภัณฑ์ที่มาจากวัสดุธรรมชาตินะครับก็คือหนึ่งรักษาสิ่งแวดล้อมลดปริมาณขยะและสามารถที่จะย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ครับซึ่งหัวข้อของเราก็คือเราจะเน้นมาในส่วนของ บรรจุภัณฑ์นะครับ จาก ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนั่นคือโจทย์ของพวกเราคืออะไรโจทย์ของพวกเราก็คือเราจะต้อง คิดหรือประดิษฐ์นะครับ บรรจุภัณฑ์นะที่มาจาก นะครับวัสดุธรรมชาติ บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะครับก็คือ หัวข้อที่หนึ่งก็คือ วัสดุธรรมชาติที่เป็นลักษณะของเส้นใหญ่ อันนี้ก็คือเป็น เป็นวัสดุ นะครับที่เอามาใช้เช่น กล้วยหวาย เตยปาหนันกกกระจูดนะครับผักตบชวาหญ้าแฝกนะครับหญ้าสามเหลี่ยมนะครับ เถาวัลย์ หญ้าลิเภานะครับ ปอสา ปาน สอนนารายณ์นะครับเหล่านี้ นี่คือประเภทที่เป็นลักษณะคือเส้นใหญ่นะครับที่มาจากธรรมชาติ หัวข้อที่สองวัสดุธรรมชาติที่แปรรูปมา เป็นแผ่นหรือรูปทรงต่างๆเพราะฉะนั้นนั่นคือคำถามที่ครูถามว่ากระดาษ ถือว่าเป็นอะไรครับเป็นวัสดุธรรมชาติที่ถูกแปรรูปมาให้เป็นลักษณะรูปทรงต่างๆนะครับกระดาษแปรรูปมาจากเยื่อไม้ไม้ยูคาลิปตัสหรือ ต้นสา นำมาผลิต จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับ กระดาษเนี่ยคือผลิตมาจากไม้ไผ่ ก็มีนะครับเนื่องจากว่าทุกวันนี้คือไม้ไผ่คือมันน้อยกว่า นะครับ แล้วก็คือ น่าจะเป็นกระบวนการการผลิตที่จะทำให้ ได้กระดาษขึ้นมาเนี่ยไม่ ไม่ได้ปริมาณมากนะครับเนื่องจากว่าไม้ไผ่ก็คือจะต้องใช้ระยะเวลาในการปลูกที่ค่อนข้าง อาจจะนานกว่าไม้ยูคาลิปตัส ทุกวันนี้ก็คือกระดาษที่เราใช้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก ไม้ยูคาลิปตัส หัวข้อที่สามนะครับก็คือวัสดุธรรมชาติประเภทไม้ ครับไม้ ก็คือวัสดุไม้ส่วนใหญ่ที่นิยมนิยม ทำนะครับหรือเอามาทำเป็นบรรจุภัณฑ์เนี่ย ก็คือเพื่อขนส่งเช่นกล่อง ใส่ ขนมอบนะครับ เครื่องดื่มหมักบ่มชนิดต่างๆเครื่องปั้นดินเผาหรือแก้ว อันนี้ก็คือวัสดุที่มาจากไม้ ก็คือเช่นสิ่งที่ทำจากไม้ไผ่นะครับมาทำให้เป็นเส้น ครับแล้วก็มาทำเป็น บรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์นะครับ ในส่วนของ การออกแบบ บรรจุภัณฑ์ควรมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตาเนี่ยคือการออกแบบเช่นเดียวกันก็คือสิ่งที่พวกเรา เรียนนะครับเรียนในเรื่องของโปรแกรมการออกแบบ ผลิตภัณฑ์นะครับ กับ ครูมาแล้วตั้งแต่ ระดับม สอง สิ่งที่นักเรียนจะต้องเข้าใจก็คือหนึ่งก็คือมีเรื่องของสี นะครับมีศิลปะเกี่ยวกับสีรูปทรง ความสมดุลนะครับผิวสัมผัส ขนาดของภาพตัดตัวอักษรนะครับพวกนี้ ก็คือจะต้องเอาในเรื่องของความที่เป็นศิลปะเข้ามา ในการช่วยในการออกแบบเพราะนั้นก็คือครูบอกเสมอว่าคนที่มี ความสามารถในการ ที่จะ create ในเรื่องของศิลปะจะเป็นคนที่ทำงานพวกนี้จะได้ได้ดีมาก ต่อมาบรรจุภัณฑ์นะครับควรสะดวกต่อการใช้งานและแข็งแรงทนทานอันนี้ก็คือ ถ้า ผลิตออกมาแล้วหรือทำมาแล้วนะครับไม่ได้เกิดความทนทานก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ ตามวัตถุประสงค์ของบรรจุภัณฑ์ก็คือเพิ่มมูลค่า หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปกป้องสินค้านะครับถ้ามันไม่ไม่ไม่มีพวกนี้มาก็คือก็ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องไปคำนึงถึง ห้าถึงหก ข้อนะครับในหลักของการออกแบบ หรือผลิตภัณฑ์ ต่อมา ข้อที่สามนะครับบรรจุภัณฑ์ควรเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คือต้องบอกว่าคือปัญหา สิ่งแวดล้อมในประเทศเราหรือในโลกเรานี่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งแต่ก่อนหน้านี้ก็จะไม่ไม่มีผลไม่มีอะไรที่ กระทบมากเท่าไหร่แต่ว่าณปัจจุบันนี้คือต้องยอมรับว่ามันมีนะ ซึ่งในการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยคือเราจะต้องคำนึงนะครับว่าสิ่งที่เราออกแบบมาแล้วนี่สามารถที่จะย่อยง่ายทำลายง่ายนะครับไม่ก่อให้เกิดขยะมูลฝอยยกตัวอย่างเช่นในกิจกรรมหรือประเพณีในงานวันลอยกระทงเนี่ย คือพวกนี้ก็คือก็จะมี การรณรงค์ให้พวกเรา ทำหรือ ผลิตกระทงจากวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ถ้าไปใช้พวกโฟมพวกอะไรเงี้ยก็คือก็จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับกว่าที่จะย่อยสลายได้ ทีนี้มาดูนะครับ ตัวอย่างของ การประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะครับอันที่หนึ่งก็คือ บรรจุภัณฑ์กล่องกระดาษ นะครับ กระดาษแข็งที่พับได้คือมาจากไหนก็คือกระดาษที่จะที่ เขาเรียกว่าคือจะผลิตขึ้นมาใหม่หรือ คือใช้แล้วก็แล้วแต่นะครับ นักเรียนจะสังเกตว่ากล่อง เนี้ยก็คือจะมีลักษณะคล้ายๆคล้ายๆกับกล่องที่ใส่เค้กนะครับอันนี้คือจะเป็น วัสดุอุปกรณ์หรือขั้นตอนหรือวิธีการนะครับเป็นตัวอย่าง นะว่าคือเราก็จะต้องมีวัสดุอุปกรณ์ ต่างๆนานาเหล่านี้สำหรับการที่จะทำนะครับ กระดาษแข็งไม้บรรทัดกรรไกรวงเวียนดินสอยางลบคัตเตอร์กาวพวกนี้นะครับนี่ก็คือเป็นวัสดุพื้นฐานที่พวกเราจะต้องถูกนำมาใช้ในการ ผลิตนะครับหรือประดิษฐ์ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนหรือรูปแบบนี่คือเป็นตัวอย่างนะครับก็จะมีว่า แนวนะครับ ระยะ ใช่ไหมก็คือถ้าเราเรียนเรื่องของการออกแบบเราจะต้องมีการกำหนดมาตราส่วนหรืออัตราส่วน นะครับว่าส่วน ไหน เป็นด้านหน้าส่วนไหนเป็นด้านบนส่วนไหนเป็นด้านข้าง นะครับ แล้วก็คือมีการตัด ส่วนเว้าส่วนโค้งยังไงอันนี้คือตัวอย่าง นะครับในสิ่งที่ ถ้านักเรียนจะต้องทำ กล่องกระดาษแข็งที่พับได้นะครับ เขาบอกว่าข้อเสนอแนะนะครับข้อเสนอแนะสำหรับ ในหัวข้อนี้ นะครับ ฝากล่องสามารถเปิดได้พอดีนะครับนักเรียนจะต้องทำอย่างนี้นะครับ มุมพับ ของฝาอาจจะต้อง ตัด เจียนมุมออกนะครับก็คือหมายถึงว่าจากปกติมันเป็นสี่เหลี่ยมเราอาจจะต้องทำให้มันเป็นมุมโค้งสักหน่อยเพื่ออะไรครับเพื่อง่ายสำหรับการ ที่จะเสียบเข้าไปหรือสอดเข้าไปในส่วนที่ เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับของฝาปิดนั่นเอง ต่อมาช่องบนฝากล่องนะครับควรตัดให้ได้ขนาดพอเหมาะกับบรรจุ นะครับ ด้านบน ช่องก็คือช่องบนฝากล่อง ก็คือควรตัดให้ได้ขนาดพอเหมาะกับบรรจุ ก็คือ ขนาด ที่ เราจะเอามาใช้สำหรับการ ใส่ เราก็จะต้องดูไม่ใช่กล่องใหญ่จะใส่ของชิ้นเล็กนิดเดียวอะไรเงี้ยเวลาเคลื่อนย้ายไปปุ๊บก็จะเป็นยังไงก็อาจจะทำให้มัน โคลงเคลงได้นะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ฉลอมนะครับฉลอมประยุกต์ ครับครูก็จะไม่เอ่ยถึงนะในหัวข้อนี้คือให้พวกเรามองดูว่าอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ ก็จะมีขั้นตอนการสานฉลอมด้วยวิธีการแบบนี้ ครับเดี๋ยว เดี๋ยวใน สไลด์ทุกอย่างที่ครูเนี่ยครูจะให้เป็นใบความรู้เพื่อนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ครูมีให้ว่าถ้านักเรียนจะต้องทำ นะครับ บรรจุภัณฑ์ จากธรรมชาติอย่างเงี้ยนักเรียนจะต้องมีขั้นตอนอย่างนี้ต้องไปหาขั้นตอนมานะครับว่า ถ้าจะต้องทำฉลอมมีวิธีการ เริ่มต้นหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้ นะครับถ้านักเรียนไม่มีเป็นยังไง นักเรียนก็ไม่สามารถที่จะ เริ่มได้ ไม่สามารถที่จะทำให้มันเป็นรูปทรงในลักษณะแบบนี้ได้แน่นอน เพราะนั้นก็คือนักเรียนก็จะต้องมีวิธีการนะครับก็คือลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเอง นะครับ อันนี้สุดท้ายไหมครับก่อนที่จะ ให้เป็น ส่วนที่สามารถที่จะต้องมีวัสดุอย่างอื่นมาช่วยในการประคองหรือเขาเรียกว่าคือทำให้ขึ้นรูปได้ นะครับก็จะมีลำดับก็คืออาจจะใช้ขวดไห นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัตถุเอ่อเขาเรียกว่าวัตถุที่เป็นทรงทรงกลม นะครับถ้าเราจะทำฉลอมให้เป็นลักษณะทรงกลม ก็เอามาวาง ไม่งั้นก็คือเป็นยังไงเพราะปกติเวลาที่เราสานฉลอมเนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นยาวไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ดัดให้มันมีส่วนที่เป็นรูปทรงตามตัวอย่างเนี้ย มันก็จะไม่สามารถที่จะ เกิดฉลอมที่เป็นรูปทรง เพื่อใส่ หรือบรรจุ สิ่งที่เราจะเอามาใส่ข้างในนั้นได้นะครับ ก็จะมีต่อพอพอถึงขนาดนะครับถึง สัดส่วนที่พอเหมาะแล้ว ว่าเราพอแล้วแค่นี้ก็จะมีการมาเก็บชิ้นงานด้วยวิธีการ นะครับก็คือพับ ย้อนกลับคืนมา ส่วนฝาปิดก็เป็นยังไง นะครับก็ก็ทำขึ้นใหม่ในลักษณะเดียวกันแต่ว่า จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ไอ้ตัวที่เป็นรูปทรงนี้เราจะต้องเอา วัสดุที่มีขนาดใหญ่กว่าถ้าเราเอา แล็กซีนเหมือนเขาเมื่อกี้ นะครับพอเอามา เอามา ครอบมันก็จะครอบไม่พอดีกับ ตัว ตัวอะไรตัวชิ้นแรกที่เรา ทำขึ้นมา สำหรับในข้อเสนอแนะในการผลิตฉลอมประยุกต์นี้นะครับเนื่องจากว่าคือ วัสดุที่เรามาใช้นี่ก็คือเป็นไม้ไผ่นะครับที่มีการจักสานขึ้นมาให้เป็นเส้นจะต้องนำนะครับซึ่งไม้ไผ่เนี่ยจักออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าตอก เขาเรียกว่าตอก ซึ่งจะต้องเอาไป เขาเรียกว่าไปแช่น้ำก่อนหรือชุบน้ำไว้ก่อนบ้านกูเรียกจุ่มน้ำไว้ก่อน ประมาณ หรือสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้เพื่อให้อะไรครับเพื่อให้ให้ตอกมันนิ่มหรืออ่อนตัวสามารถที่จะดัดไปตาม ส่วนต่างๆหรือรูปทรงต่างๆที่เราต้องการได้ไม่งั้นก็คือถ้ามันแข็งไปมันก็จะทำให้ตอกมันหักนะครับ แล้วว่าสามารถที่จะ นำตอกไปย้อมให้เป็นสีก็ได้นะครับตามต้องการ การย้อมก็คือการทำให้สีเข้าไปในเนื้อของ ของในส่วนของไม้ไผ่หรือตอกแต่ว่าถ้าสมมุติอย่างพวกเราเนี่ยพออยากให้มีสีพวกเราใช้วิธีการอะไรพวกเราก็จะใช้วิธีการระบาย เขาเรียกว่าทาสีเอา นะครับก็จะเป็นรูปทรงหรือไม่ใช่เป็นเป็นสีสันต่างๆนั่นแหละ เขาบอกว่าถ้าสานชลอมใบใหญ่ให้นำ ไม้นะครับมาสานขัด ก้นฉลอมก็คือ ถ้ามีขนาดกว้างนะครับก็คืออาจจะต้องใช้ไม้ไผ่เป็นชิ้นนะครับมาทำเป็นตัวกากบาทหรือเป็นตัวประคองนะครับไม่งั้นก็คือว่า เวลาที่รับน้ำหนัก ก็อาจจะทำให้ ก้นของฉลอมเนี่ยมันทะลุได้ มันก็จะไม่ทำให้มันเกิดความแข็งแรงนั่นเองนะครับ นะครับต่อมาอีกอะไร ถุงผ้าแบบรูดได้อันนี้ก็สามารถที่จะทำเองได้นะ ต้องต้องอันนี้ก็คือต้องใช้กระบวนการหรือวิธีการตั้งแต่ตอนที่เราเรียนวิชาการงาน ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นก็คือการซ่อมแซมนะครับเสื้อผ้าเพราะว่าคือเราก็จะต้องใช้เข็มนะครับในการที่จะมาเย็บ ส่วนของการตัดต่างๆนานาก็อันนี้ก็คือค่อนข้างง่าย ส่วนลวดลายดอกไม้ก็นักเรียนก็จะต้องมา ปักและตกแต่งเอาเองนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสวยงาม สิ่งที่นะครับ ถ้านักเรียนเป็นคนที่เขาเรียกอะไรมี มีความสามารถ นักออกแบบบรรจุภัณฑ์ เป็นผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการรับจ้างการออกแบบอะไรต่างๆนะครับหรือเขียนแบบ ภาพต่างๆหรือจะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเหมือนที่เราเรียนมาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สามารถที่จะทำให้สร้างอาชีพได้ นักเรียนสามารถที่จะมีอาชีพ แต่ก็ว่าอย่างอื่นคือเราจะต้องเข้าใจก่อนในเรื่องของภาพฉายต่างๆด้านไหนก็คือเป็น เขาเรียกว่า front view top view นะครับ อย่างเงี้ยก็คือ side view ก็คือด้านข้าง side view เนี่ย คือนักเรียนจะต้องเข้าใจพวกนี้ก่อนไม่งั้นก็คือเวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวาไปก็คือก็วัสดุ อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่จะถูกนำมาใช้เพื่อผลิตบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ย เวลาทำออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้ รูปแบบหรือรูปร่างตามสิ่งที่เราต้องการนะครับ ในส่วนของเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะ ก็คือมันก็จะมีเนี่ยถ้วยถ้วยถ้วยตัวนี้ก็คือถ้วย ถ้วยที่ผลิตจากชานอ้อยก็คืออ้อยที่เขาไปรีดเอาน้ำเพื่อไปทำน้ำตาลแล้วเนี่ยเขาก็ เอามานะครับผลิตเป็น ถ้วย สำหรับใส่ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเป็นส้มตำเป็น ต้มเป็นโจ๊กเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเขาบอกว่าคือมันมีระยะเวลาในการย่อยสลายนี่ก็คือสี่สิบห้าวัน เมื่อถูกฝังดินนะครับฝังไว้ในดิน ก็จะทำให้เป็นยังไง ไม่ สร้างมลพิษนะครับหรือไม่มีสารปนเปื้อน เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่า ในกระดาษ ไม่มีคลอรีนนะครับหรือไม่มีกระบวนการในการฟอกสี อันนี้ก็คือสำหรับชานอ้อย สำหรับความรู้นะครับในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ ก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้น ก็คือสามารถที่จะลดปริมาณขยะนะครับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เนื่องจากสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติและปลอดภัยต่อผู้บริโภค อันนี้ก็คือ เรียกว่าคือสิ่งที่ เราจะต้องคำนึงถึงในการที่เราจะ ทำ บรรจุภัณฑ์หรือออกแบบบรรจุภัณฑ์ ตัวใดตัวหนึ่งออกมานะครับ ส่วน ในเรื่องของ แบบประเมินนะครับ ก็คือหลังจากที่เราฟังครูจบแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะฟังเนี่ยเราจะต้องไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนแล้วหลังจากที่เราฟังครูเสร็จเราก็ไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ก็สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้ก็จะมีแค่หนึ่งคลิปนะ แต่งานของพวกเรา ฟังให้ดีงานของพวกเราคือนักเรียนจะต้อง ผลิต ออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่จากวัสดุธรรมชาติมาหนึ่งชนิดครับนักเรียนจะต้อง มีในขั้นตอนของการออกแบบนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆปึ๊บนะครับถ่ายภาพมาครูดูเสร็จแล้ว อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อย่างนี้ไม่ใช่วิธีการคือนักเรียนจะต้องวาด เขียน นะครับให้มี ที่ไปที่มา มีขั้นตอน จนมาถึงสุดท้ายคือชิ้นงานที่นักเรียนจะต้อง ถ่ายภาพมาส่งกับครู นะครับ ถามว่าคือ อย่างอื่นได้ไหมนักเรียนไปค้นหาไปสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต อะไร มานักเรียนสามารถที่จะ ทำได้ นักเรียนไม่ต้อง ว่าจะต้องเป็นชะลอเหมือนเขาแต่ขอร้องนะครับขอร้องขอร้องอย่างหนึ่งว่า ไอ้กระทงใบตองเนี่ยคือนักเรียนนักเรียนอย่าทำมาส่งครูได้ไหม นะครับ มันเป็นอะไรที่ คือมันมันง่ายก็จริงแต่นักเรียนคือ คือ ให้มันมีทักษะในกระบวนการคิดแก้ปัญหาหรือมีการนำเอาความรู้ในเรื่องของการออกแบบมาใช้ จะดีกว่า นะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงๆถ้ามันสุดๆจริงๆเออนะครับก็ค่อยว่าแต่คือขอให้พวกเราพยายามนะครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับก็จะมีอยู่แค่นี้แล้วครูก็จะมาพบกับพวกเราอีกก็คือเป็นลักษณะพูดคุยในลักษณะก็คือออนไลน์นะครับสำหรับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือคุณครูก็ขอจบนะครับ ในการนำเสนอให้กับพวกเรา ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ